ดื่มเข้าไปซะแม้ว่าเจ้าจะรักษาพรหมจรรย์ไว้แค่ไหนก็ต้องกลายเป็นผู้หญิงสัมสอนจับตาดูนางไว้ ไปแจ้งตระกูลโจให้รีบมาจัดการ
นี่ที่ข้าแกล้งตาบอดมาตลอด
สะเร้นจันทร์ วี่เหวินเซียวเจิ้นหนานอ๋อง ใครกล้าเปลี่ยนสุราเลือดกวางมาให้ข้าดื่ม เจ้ากล้าดีอย่างไร ใครกันที่ส่งเจ้ามา
ข้าเผลอเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ
เช่นนั้นข้าก็ไม่ได้ตั้งใจพลั้งมือหักคอของเจ้า
ข้าเป็นคนตาบอดข้าไม่เห็นว่ามีคนอยู่ที่นี่
ข้ออ้างนี่ช่างแปลกใหม่ยิ่งนัก
เช่นนั้นอ๋องอุยวันเซียวนี่นา
ตามหาเจ้าสินะ
นางแพทย์สยาหมิงจูคิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูสูงศักดิ์แห่งจวนแม่ทัพอยู่หรือ ตอนนี้ก็แค่คนตาบอดไร้ค่าตัวซวยทำลายตระกูลจนพินาศโจตาซิ่งน่ะข้าเลือกเฟ้นมาให้เจ้าอย่างดีแล้วข้าขอถามว่าเจ้าจะแต่งหรือไม่แต่ง
ข้าไม่แต่งจะให้สันข้อหลีจะไม่ได้
องครักษ์
ท่านอ๋อง
ตามหาสตรีในคืนนี้ให้เจอ ข้าจะลงมือหักคอของนางเอง ใต้
อุ๋ยเหวินเซียว เจ้าเป็นแค่ขุนนางสำนักไต่สวนตัวเล็กๆกล้าดียังไงมาทรมานเสนาบดีอย่างข้า ข้าแค่ไว้หน้าเจ้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คิดว่าตัวเองเป็นท่านอ๋องหรือไง
ท่านอ๋อง จะจัดการอย่างไรพะยะค่ะ
โยนมันให้หมาป่ากินเสียไอตัวบ่อนทำลายนี่โกงกินเงินที่กรมคลังมา5 ปีเต็มอย่าปล่อยให้ซากของมันต้องสูญเปล่า
พะยะค่ะ เอาตัวไป
อีเหวินเสี่ยว พระสนมหลี่ผินแม่ของเจ้าทำให้วางแปดเปื้อน เจ้าก็แค่ลูกนอกสมรสเจ้าต้องตายอย่างทรมานเหมือนแม่ของเจ้านั่นแหละ
18 ปีก่อน
พระสนมลี่ผินลอบเป็นชู้กับองครักษ์ทำให้วังหลังแปดเปื้อน
ฮะเสด็จแม่ อย่าตีเสด็จแม่ค่ะอย่าตีนางอีกเลยอย่า
มีความผิดร้ายแรงต้องถูกลงทัณฑ์ด้วยการเฆี่ยน บุตรชายของพระสนมลี่ผินทุกคนล้วนแต่เกลียดชังเขาฮ่องเต้ก็ไม่สนใจใยดีองค์ชายที่ไหนกันอาจเป็นมารหัวขนก็ได้
หยุดเถอะ เสด็จแม่ เสด็จแม่ อย่าตีนาง
ท่านอ๋อง
พ่อบ้านหวน
สืบมา1 เดือนเต็มในที่สุดก็เจอสตรีคนนั้นนางชื่อเซินหมิงจู
วันนี้จะได้จัดการไปพร้อมกันเลย
ช่วงนี้คุณหนูคลื่นไส้บ่อยกินอะไรก็ไม่ลงเรียกหมอมาดูอาการหน่อยดีกว่าเจ้าค่ะ
ชีพจรของคุณหนูเหมือนจะเต้นราบรื่นไม่ติดขัดเป็นมาเดือนกว่าแล้วด้วย
เต้นราบรื่น งั้นก็แปลว่าตั้งครรภ์นะสิ
1 เดือนกว่าเป็นลูกของเขาแน่ๆ
ใช่แล้วอีกอย่างคุณหนูร่างกายอ่อนแอถ้าเกิดท้องนี้แท้งไปแล้วต่อไปเกรงว่าจะตั้งครรภ์ไม่ได้อีก
อะไรนะ
ชุนเหาไปส่งท่านหมอให้เงินรางวัลมากหน่อย
คุณหนูของข้ายังไม่ได้ออกเรือนเรื่องบางเรื่องท่านอย่าเที่ยวพูดมั่วซั่ว
ย่อมได้
คุณหนูคะจะทำยังไงดีเจ้าคะ
จวนแม่ทัพต้องการทายาทสืบสกุลข้าจะเก็บเด็กคนนี้ไว้ เรื่องนี้ ให้เป็นความลับไปก่อน
ให้นายท่านรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดไม่เช่นนั้นจะต้องมาหาเรื่องคุณหนูแน่
คุณหนูแย่แล้วครับหน้าโจรแม่ทัพมีคนมาก่อความวุ่นวายแถมยังทำลายชื่อเสียงของท่านด้วย
นี่คือสิ่งที่คุณหนูเสินทิ้งไว้หลังจากร่วมรักกับข้า
อะไรไหน อยากใส่ใจด้วย
เนี่ย นี่บัดสีบัดเถลิง
จวนแม่ทัพ
มีอะไร
มาพูดอะไรตรง
พูดไม่ดู
เกิดอะไรขึ้น
นี้
หน้าเลยข้าน้อยยินดีรับผิดชอบคุณหนูเสินจะส่งของมั่น
น่า
ไม่ได้ไม่ได้
ขันหมากอย่างถูกต้องรับนางไว้เป็นหูหยินเอก
ตระกูลแม่ทัพเสินซื่อสัตย์กล้าหาญทำไมบุตรสาวกลับประพฤติตัวแย่เช่นนี้นี่เป็นการทำลายชื่อเสียงของจวนแม่ทัพ
ตายแล้ว นั่นน่ะสิ
เดิมทีนึกสงสารว่า
ชัดๆ
จริงๆน่าเกลียด
นางเป็นกำพร้าไม่คิดว่าลับหลังผู้คนจะทำเรื่องเสื่อมเสีย
คนแบบนี้ไม่ดีเลยคบหาไม่ได้เนอะ
มันอะไรกันล่ะเนี่ย อ้าว
ท่านพ่อหมิงจูช่างโง่เขลากล้าทำเรื่องผิดผีก่อนออกเรือนแอบมีสัมพันธ์กับผู้ชาย
มาอีกแล้ว
เพราะไม่มีผู้ใหญ่ควบคุมถึงได้ไร้ยางอายเช่นนี้วันนี้ข้าในฐานะอารองต้องสั่งสอนนางให้รู้สำนึกพวกเจ้า พังประตูใหญ่เข้าไปเลย เฮ้ย
เอ้า
เรียบร้อย
อุ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย
ไปกัน
เข้าไปดูกันหน่อย
เฮ้ย
คุณหนูเจ้าค่ะ
ไรยังอายจริงๆหุบปากซะนางสาวใช้ต้อยต่ำจะมีสิทธิ์อะไรมาพูด
พวกท่านทำเช่นนี้ได้ยังไง คุณหนูเจ้าค่ะ
เรื่องในบ้านไม่ควรแพร่งพรายเข้าไปคุยข้างใน
เฮ้ย
คุณหนู
เซินหมิงจูเจ้าคิดว่าแค่ปิดประตูจะหลบหนีได้งั้นหรือ
หมิงจูยอมออกเรือนเสียเถอะอารองก็ไม่อยากให้เจ้าทุกข์ทรมานอีกละ
อารอง สอบตก4 ครั้งอดเป็นขุนนาง หากไม่ใช่เพราะพ่อของข้าสร้างความดีความชอบ พวกท่านจะมีชีวิตสุขสบายเช่นนี้ไหม
เจ้า
ตอนนี้ท่านทำลายชื่อเสียงข้าบังคับให้ข้าแต่งกับคนพาลไม่รู้สึกผิดบ้างหรือไร
เจ้าเป็นเพียงสตรีช้าเราก็ต้องออกเรือนเจ้าเชื่อฟังอารองเถอะต่อไปอารองจะดูแลเจ้าเองรับรองว่าตระกูลโจจะไม่ทอดทิ้งเจ้า
ท่านดูแลข้าเหรอ
ท่านพ่อไม่จำเป็นต้องพูดมากหรอกอย่างไรก็หนีกำมือพวกเราไม่พ้นอยู่ดี มัวยืนเหม่ออะไรเล่าไปสิ
ไปให้พ้นห้ามแตะต้องคุณหนูข้า
นี่แน่นางสาวใช้ต่ำต้อยลากออกไปซะ
ฉันเถา ฉันเถา
ปล่อยข้านะปล่อยสิ
ไป
มารังแกคุณหนูข้าเช่นนี้พวกท่านไม่มีวันตายดีแน่ ปล่อยข้าปล่อยข้าสิ
หอมมือ
ถ้าไม่กลัวตายก็แตะต้องข้าเลย
ไอ้สว่าเอ้ย
อุ้ย
นางเป็นแค่คนตาบอดจะกลัวอะไรเนี่ยความเป็นชายใต้หว่างขาเจ้ามีไว้ทำไม
พวกท่านจะบีบให้ข้าออกเรือนน่าเสียดายที่พ่อของเด็กในท้องคงไม่ยอมแน่
อะไรนะ เจ้าตั้งครรภ์แล้ว
เจ้ายังไม่เคยแตะต้องนางนี่นะ
ไม่เคยอ่ะนี่ไม่ใช่ลูกของข้าแน่นอน
แล้วเป็นลูกของใคร
เป็นลูกของเจ้าหนานอ๋อง
<laughs> เซิงหมิงจูเจ้าบ้าไปแล้วแน่ๆถึงกับกล้าแต่งเรื่องโกหกแบบนี้ขึ้นมาเจินหนานอ๋องน่ะฐานะสูงส่งเพียงใดเขาคือพระอนุชาของฮ่องเต้ชินอ๋องเพียงคนเดียวของราชวงศ์นี้เจ้าเป็นแค่คนตาบอดจะไปเกี่ยวข้องกับเขาได้อย่างไร
นั่นนะดิเจ้าหนานอ๋องอย่างนั้นเหรอทำไมไม่พูดไปเลยว่าเจ้าท้องกับฮ่องเต้เล่า <laughs> วางใจได้ข้าเก่งเรื่องสั่งสอนผู้หญิงตอนนี้เจ้ายังปฏิเสธอีกเดี๋ยวก็จะร้องขอให้ข้าทำให้เอง <laughs> มาเลยมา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 
ข้าพูดความจริงนะ
เฮ้ย
เจ้า
เจ้าหนานอ๋องนิสัยโหดเหี้ยมพวกท่านกล้าแตะต้องผู้หญิงของเขาไม่กลัวถูกตัดหัวเหรอ
นางแพทย์สยาเจ้าหนานอ๋องแล้วยังไง วันนี้ต่อให้ฮ่องเต้เสด็จมาเองก็ช่วยเจ้าไม่ได้หรอกเฮ้ยนี่ เฮ้ยก็ ตายตายแน่
ท่านอ๋องเสด็จแล
แกต้องตาย้
ว
อ๋อ เฮ้ย
อุยบุญเซียวเขามาทำอะไรที่นี่
เจ้าว่าข้าไม่มีค่าอย่างนั้นหรือข้าผิดไปแล้วท่านอ๋องไว้ชีวิตด้วยตอบไม่ตรงคำถาม
ท่านอ๋องไว้ชีวิตด้วยไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะท่านอ๋อง
ท่านอ๋องไว้ชีวิตด้วย
เป็นเจ้านี่เอง กล้ามาขึ้นเตียงแล้วหนีไป ข้าตามหาเจ้าแทบตาย
ท่านอ๋องโปรดอภัยด้วยข้าไม่รู้จริงๆว่านางเป็นคนของท่านเน่ะ
หากรู้แต่แรกว่าเป็นคนของท่านอ๋องพวกข้ามิบังอาจล่วงเกินแม้แต่น้อย
เสียงดังน่ารำคาญ ถ้าขืนพูดอีกข้าจะตัดลิ้นทิ้งซะ
รีบไสหัวไป รอเดี๋ยวเอาตัวเข้าไปด้วย
ครับครับ
เจ้าคิดว่า ข้าควรจัดการกับเจ้าอย่างไรดี
ท่านอ๋อง ครั้งนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ พี่ข้าหลีบีบให้ข้าออกเรือนจึงจับกรอกยาปลุกกำหนัดข้าแค่อยากรอดชีวิตถึงได้บังเอิญเข้าไปในเขตห่วงห้าม
เช่นนั้นเจ้าก็เป็นผู้บริสุทธิ์สินะ น่าเสียดาย ข้าไม่เชื่อว่าในโลกนี้จะมีเรื่องบังเอิญ
อย่านะท่านอ๋อง
เจ้าท้องลูกของข้าหรือ
ท่านอ๋อง หมอบอกว่าร่างกายข้าอ่อนแอหากท้องนี้แท้งไปแล้วข้าคงไม่มีวันตั้งครรภ์ได้อีกโปรดอนุญาตให้ข้าคลอดเด็กคนนี้เถอะ หลังจากนี้เขาจะเป็นลูกของข้าเพียงคนเดียว ข้าจะไม่ให้ใครรู้ความสัมพันธ์ของเขากับท่านอ๋อง ข้าขอสาบานว่า จะไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆ
ข้าไม่แยแสในความทุกข์ในใจของเจ้า ข้าแค่ต้องการ ผ่าท้องของเจ้าออกมาดูว่ามารหัวขนมีหัวใจกี่ดวงกันแน่ ดูว่ามารหัวขนมีหัวใจกี่ดวงกันแน่ เจ้าไม่อยากดูหรือ น่าเสียดายเป็นคนตาบอด สิ่งที่น่าสนใจเช่นนี้ เจ้ากลับมองไม่เห็น
อย่านะ ข้าขอร้อง
วางใจเถอะ มือของข้ามั่นคงมาก เจ้าจะไม่ทันรู้สึกเจ็บก็ผ่าเสร็จแล้ว
ไม่ได้นะท่านอ๋อง
iQIYI。